สวัสดีค่ะ เพจคนรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เผยแพร่รูปของคุณหญิงปราณีอุ่นพรม ในขณะที่กำลังถวายสังฆทาน พระพรหมวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร ทั้งนี้ในภาพจะเห็นว่าพระพรหมวชิโรดม พร้อมทั้งคุณหญิงปราณีอุ่นพรม กำลังยืนมองภาพพระราชทาน เปิดสอบธรรมศึกษาที่ประเทศเยอรมนี ทั้งนี้ภาพพระราชทานได้รับพระราชทานเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมศักดิ์อนุราชเสนา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ สิบ เชิญภาพพระราชทานเปิดสอบธรรมศึกษาที่ประเทศเยอรมนี มาถวายแด่พระพรหมวชิโรดม เจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร